วันนี้ชาวแฟลตดินแดงครับได้ขึ้นบ้านใหม่อีกกว่า สี่ร้อย ครัวเรือนครับบรรยากาศโล่งโปร่งสะอาดพ้นจากสภาพที่อยู่อาศัยที่เสื่อมโทรมไม่มีปัญหาหนูและขยะรบกวนเหมือนเดิมแล้วนะครับ เป็นภาพเปรียบเทียบกันครับระหว่างแฟลตดินแดงเก่าเป็นตึก สี่ ชั้นที่อยู่กันมาเกือบ หกสิบ ปีกับโฉมใหม่ครับที่เป็นตึกสูง สามสิบห้า ชั้นในโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่สองครับชาวแฟลตดินแดงเดิมเล่าให้กับทีมข่าวฟังว่าครอบครัวได้ขนย้ายข้าวของเครื่องใช้ขึ้นไปอยู่บนตึกใหม่แล้วครับโดยมีค่าเช่าค่าส่วนกลางในอัตราที่การเคหะแห่งชาติเป็นผู้กำหนดตึกสูง สามสิบห้า ชั้นโครงการใหม่ที่สร้างโดยการเคหะแห่งชาติได้ก่อสร้างเสร็จแล้วครับชาวแฟลตดินแดงได้ย้ายเข้าไปอยู่อาศัยแล้วจำนวน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือนจากจำนวนที่พร้อมรองรับผู้อยู่อาศัยในแฟลตดินแดงกว่า หกร้อยสิบสอง ห้องชาวแฟลตยอมรับเสียรายเดือนมากกว่าห้องเก่าแล้วก็ได้ห้องที่เล็กลงนะครับแต่ก็ยอมเพื่อจะได้อาศัยอยู่ในที่ที่ดีขึ้นผู้สูงอายุและครอบครัวที่ได้ย้ายขึ้นไปอยู่แล้วก็ปลื้มใจที่ได้ห้องพักใหม่ที่สะอาดอากาศถ่ายเทดีตึกใหม่มีระบบบริหารจัดการขยะและเศษอาหารทำให้ไม่มีปัญหาหนูที่เคยสร้างความเดือดร้อนรำคาญนับเป็นบ้านใหม่ที่ปลอดภัยชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นมีลิฟต์ขึ้นลงได้อย่างสะดวกครับ